โอ้ยพี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยเข้ามาดูเลย
เฮ้ย พี่พลอยนะครับ อันนี้ทรงผมแบบพี่พลอยนะฮะ
นี่ทรงผมแบบพี่พลอยเหมือนกันครับ
แต่เละแล้วนะฮะ
เฮ้ยไม่มีเลยนะคนนี้
ยังไม่มีเละเหรอ
ไม่มีเลยคนนี้เป๊ะตลอด
นี่ตึงเกิน
พี่พลอยนี่ทำผมแบบโหดีแบบดีมากเลยอะแบบดีสุดๆอะ
ทำดีแต่ว่าเรานอนอย่างเงี้ย
แบบ เป็นช่างผมที่สวยมากแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถ
แล้วหน้าใบใคร
โสดด้วย ฮะ ทำไม พี่อ้น
อ้นธนา
โอ้ยสวัสดีครับผมทุกคน ไหนวันนี้เรามาลองรีวิวกันนะว่า4 วันนี้เราเป็นยังไงบ้าง
สี่วันนี้ครับ
อืม เอามันแบบสนุกไหม
สนุกครับผมแล้วก็
อืม
ทุกอย่างแบบมัน happy ไปหมด
อืม
รู้สึกแบบมาได้มาญี่ปุ่นครั้งนี้ก็ได้เดินเที่ยวช้อปปิ้งอาจจะไม่ได้ได้ของเยอะแต่โดยรวมก็
อืม
happy ครับผม
ใช่
กินข้าวฉ่ำมาก
กินข้าวฉ่ำมากจริงๆครับจริงๆคือแบบทริปนี้แบบ happy กับการกินมากแล้วก็ จริงนะ happy กับการกินมากอาจจะแบบได้ลงไปกินแบบอะไรที่แบบเป็นพื้นเมืองมากขึ้นอะแบบพวกราเมงข้างถนนอะไร
อิซาคายะ
อะไรประมาณนั้นแบบพวกที่เราไปกินร้านนั้นที่แบบเราเดินตั้งนานขาแทบหักอะแล้วแบบเจอร้านอยู่ข้างทางพอดี ตอน3 ทุ่มอะ
ตอนแรกจะกินซูชินะแล้วแบบ
ใช่ คือจริงคือไม่ใช่อะไรคือเราอะเข้าร้านซูชิแล้ว
คิดอยู่ อ่า แต่
แต่ว่ามีคนบอกว่าไปร้านอื่นกันเพราะว่าเมนูเขาแบบมันไม่ค่อยมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆมันก็คือมีอะไรแหละแล้วก็แค่เราลืมสแกน
มันมีใช่ปะ เอาเหรอ
เฮ้ยจมูกแดงแล้วอะทำไมจมูกแดงอะ
อ๋อเกาไง
ฮะ
เมื่อกี้ขยี้
เมรี่มีดัง
โอ้ยแต่คนดูเยอะอยู่นะแบบ at this time อะเวลาเนี่ย
ก็ไม่เยอะมากนะเนี่ยเท่าไหร่500คนเองมั้ง
5,600
อ๋อเหรอ
500เลยละนี่ตี 3นะ ทุกคนทำไมยังไม่นอนนะ กำลังดูวาระซ่อนเร้น
เอาใจกันหรือเปล่า เอาไปไหนต่อไปไหนต่อวันนี้แบบ เอ้ยไม่ใช่วันนี้ดิ คุณแบบได้อะไรมาบ้างนะทริปเนี้ย
ได้แค่สเวตเตอร์ตัวเดียวเอง
เออใช่ไหม
จบ
ผมได้แค่2 ตัว
อะไรบ้างฮะ
ได้สเวตเตอร์ แล้วได้เสื้อหนัง แล้วก็ แบบอีกอย่างหนึ่ง ได้ใจ
หมดไปเท่าไหร่ครับ
ฮะ
หมดไปเท่าไหร่ฮะ
ได้ใจก็นานอยู่เอออะไรนะ
หมดไปเท่าไหร่หมดเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่
หมดไปเยอะ
<laughs> หมดแรงอะดิ
เออหมดแรงไม่มีแล้วโอ้โห
ไอ้เดี๋ยวหมูแบงเข้ามาดูด้วย เดี๋ยวทำไมทุกคน นี่พีพีนาริสบอกราคาเท่าไหร่เออราคาเท่าไหร่อะสเวตเตอร์ราคาเท่าไหร่
ที่หกหกปะ
ไทยปะ
60,000
เอ้ยไม่บอกดีกว่า ไม่อยากบอก
อืม
ไม่อยากบอกเพราะลืม
ทำไมอ่ะ
ลืมไหม
ผมจำของตัวเองได้อยู่นะ เสื้อหนังผม210,000เออ210,000
เยน
เยนเยน
โอเค200,000 บาทนะ กลับไปแม่ตีนะ
อ่า
กลับไปแม่น่าจะตีนะ200,000นะ
ชอบแค่นี้แม่ไม่ตีหรอก
เออแม่ไม่รู้วะ
ไม่แล้วก็แบบ <laughs> เราทำงานหนักไงเออ
เออทำงาน
จริง ชีวิตนี้ ผมซื้อบ้านแล้วไงผมซื้อรถแล้วด้วย รอแค่แบบ
ไหนนะอ่านดิ
คุณ
เฮ้ย เอาละ
โอเค
ที่นี่ฝุ่นเยอะเหรอครับ Hello beautiful. Hello beautiful. Please say English. Please speak English. Hello. Oh, your nose is red พี่ดัง Are you drunk? No, I just like scratched my nose เนี่ย and it's red. แบบเป็นคนที่ผิวแดงง่าย แบบรู้สึกว่าแบบจับจมูกเลยมันจะแดง
เพื่อนมึงล้างหน้าเองนะ
ฮะ
อะไรไม่ล้างหน้าใช่ไหม
เออ
มี cleansing ไหม
เดี๋ยวให้ หมดแล้วใช่ปะ
เปล่ากูห้องกูรกเกินอะกูหาไม่เจอ
อะไรก่อน แล้ววันอื่นล้างไงอะวันอื่นล้างไงก่อน
ไม่ล้าง
จริงจังไม่ได้จริงอะ
บอกมันสลบอะมันแบบ
มันจะไม่ล้างเนี่ยหน้าแต่งหน้าครั้งเดียวใช้คุ้ม5 วัน
นี่ได้ลบหน้าตั้งแต่วันแรกที่มา
อ่า
เติมไปเรื่อยๆฉีดสเปรย์
เติมไปเรื่อยๆไม่ สายเติม
ใช่ใช่
When you go back to Thailand? Tomorrow morning, but we have to sleep first. It's 3 a.m. But คิดถึงทุกคนนะเลยมา บอก so sleepy boys, sleepy boy ปะ
ผมสุดๆเลยครับ Yes sir แต่แบบจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่แบบดีมากเลยนะ ที่แบบเราได้ขึ้นแบบเวทีแล้วแบบ เวทีใหญ่มากใหญ่แบบ
บิ๊กบึ้ม
the biggest one แบบ คนเยอะที่สุดเท่าที่เคยขึ้นมา
อืม ใช่ จริงเวทีนี่แบบ good experience ครับผม
มากเลยอะแบบ
อืม
คือแบบเราเคยคิดฝันนะเว้ยแบบอย่างจริงๆเคยคิดฝันว่าแบบเราจะขึ้นเวทีแบบเนี้ย ในอนาคตเว้ยไม่ใช่วันนี้อะ เข้าใจว่าแต่แบบ โอกาสด้วยมั้งโอกาสต่างๆนานาที่ทำให้เรา
ได้ขึ้นเร็ว
ใช้ได้ขึ้นมาแบบบนเวทีนี้ก็คือแบบดีใจมาก
happy เลย
จริงแบบอยากร้องหลายๆเพลง
อยากร้องสัก20เพลง
เอาแบบอยากทำโชว์แบบใหม่ๆหลากหลายหลากหลายให้ทุกคนได้ดูอะไรอย่างงี้
เออจริง
วันนี้เรา mash up ก็ดีอยู่แล้วนะ
อ่า
โอเคไหมโอเคไหม
ดูไปนอนนะแม่
ถ้าแบบถ้ามีใครดูไหมครับถ้าแบบ mash up โอเคเนี่ยทุกคนส่งหัวใจมาให้หน่อยได้ไหม If you guys like the show อ่ะ
Mash up
mash up
ท้องฟ้าแสงดาวแล้วก็ท้องฟ้าแสงดาวกับสองเรา
If you guys like today's show, just send us a heart,
Send some heart emoji.
heart, heart. Yep.
Give me some heart. Give us some heart emoji.
如果你们喜欢今天的表演，
นี่
送发给我们一个 heart。ใครอะ หน้าแดงเหรอผม
นิกซิม
<coughs> หน้าแดงเหรอผมเขินครับ
หน้าแดงอะไร
มันแต่งหน้าแดงเหมือนกันนะ
เฮ้ย แค่จมูกว่าว เนี่ย ให้ดูเลย เนี่ย แค่ตรงนี้เลยเนี่ย ไปเกาไง
โอ้ยนี่นะครับ
ครับ
เพื่อนไลฟ์สดก่อนแล้วกัน
อยู่ข้างกันยังท้องฟ้ากับแสงดาว บุ๊ก เอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เออ
ไม่เอา โอ้โห อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เพื่อ
เขาบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำตรงนี้ด้วย
อ่ะไม่เป็นไร ยังไงก็ลบหน้าอยู่แล้ว ไป เอาเลย ลบหน้าอยู่แล้ว
โอ้โหเป็นไงล่ะ เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบอันนี้ปะ
หาอะไร
ฮะ
หาว่า
แบบ
and it's make up
not wrong just make up เดี๋ยวเอาเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆหน่อยพอมันใกล้มันดูแปลกเหมือนกันนะ
มันดูรู้เลยเนี่ย
แต่เพื่อนเราไม่เคยแต่งหน้าเราไม่เคยแต่งหน้าแบบอาร์ตเลยเลยแบบที่แบบ
มันบอก
draw จะแบบ actually draw แบบ
อ่า
เข้าใจปะ
drag
No, not drag, bro.
drag drag
If you guys want us to do something like drag, how to say คือแบบอะไรวะ
drag comment comment
ฮะ
ยากละ ยากละยากละ
ยากแล้วพี่
ใครจะรับแต่งอะ
ไม่เอา ฮะ
ใครรับแต่งอะ
ไม่ใช่ใครจะรับแต่งก่อนคือใคร
คุณรับแต่งไหม
คือมึงจะทำจริงๆเหรอ
ทำแต่
มึงจะใส่วิกปะล่ะ
โหถ้าคนอยากให้ทำเยอะ
มึงใส่วิกปะล่ะ
ไม่รู้อะ
ฮะ กูว่ามึงใส่วิกแล้วมึงสวยแน่
โอ้โหเกิน
ใช่ไงมึงสวยไง
เออคุณก็สวยไม่แพ้กันคุณก็สวยไม่แพ้กันถ้าใส่วิกอะ
กู อะไรนะ ไอ้ หน้ากูมีหนวดเหรอเพื่อนกูมึงไม่มีหนวดไง
เออไม่เป็นไรโกนเอาก็ได้หนวดเรื่องชิบชิบ
ฮะ
ทำไมมีแต่คนแบบไล่ให้ไป sleep แต่คนดูเยอะเหมือนกันนะในเวลานะณตอนนี้ ตี 3ละ เรามาไลฟ์แป๊บหนึ่ง
เราบอกว่าอะไรนะเราบอก
ตอนแรกบอกว่า5 นาที
เรา5 นาที
ไม่เป็นไร10ไงเราไลฟ์ไป10ป่ะ เราเริ่มตอน2:50ป่ะ
<laughs>
เราหน้าแดงคือแบบ แก้มแดงไว้ใจได้
แก้มแดงแดงได้ใจได้กัน
<laughs> ไว้ใจได้กา
อยากรู้ว่ามันจะแดงได้เท่าไหร่วะเอาไง
ทำไมมึงจะเติมอีกเหรอ
เอานะ
จะเติมอีกเหรอ
เหรอ เออ
Oh no, bro. No. <laughs> That's not how you do it, man. Jesus. That's not how you do it.
ใช่หรอ
That's not how you do it.
มึง เฮ้ยแล้วหลิงอยู่เว้ยเป็น sunburn เนี่ย <laughs> sunburn แบบว่า
เดินออกไปข้างนอกไงคนตกใจ
มันแบบ มันชนเผ่าอ่ะ อู้ฮะอู้ฮะ
<laughs>
We are the jungle jungle
โอ้เวโอเวโอ
เว เว Jeez Jeez
อะไร Jeez.
Jeez Jeez
Jeez, what are you doing, man? What are you doing? Oh, no, bro.
No bro
<laughs>
มึง เดี๋ยวแบบ
แรงอยู่นะ
มึงเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยว
อะไรนะ
จะทำอะไรให้ดูนะแบบเหมือนอารมณ์แบบอะไรวะ มึงเคยแบบตอนเด็กๆแบบ กูเคยเว้ยตอนเด็กๆอ่ะ
เอามาดูดิทำไมเล่ามา
แบบน้องน้องน้องกูอะเคยแบบขโมยลิปแม่มาทาเว้ย เอ้ยต้องมันต้องแล้วน้องกูแบบทาลิปเกินอะแล้วทาลิปเกินเนี่ย
อ่า <laughs> ได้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 
เดี๋ยวเอาดูแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อนไปดูสิ
อื้อหือ อื้อหือ Vampire man Vampire เล่นอะไรกันลูก เออน่มันเล่นอะไรตอนตี 3เนี่ย
ต้องบอกว่าไลฟ์5 นาทีเว้ย
ไลฟ์5 นาทีนะ จากคำว่าไลฟ์5 นาทีอะตอนนี้หน้าแบบ <laughs> หน้าพังเลย
เราแบบมันเราเป็นคนเมาแล้วแบบมาแล้วเนี่ย มันแบบมันคนเมาอ่ะ
แต่ประเด็นคือเราไม่ได้เป็นคนเมาที่มาทำนี้ เราเป็นคนง่วงที่มาทำนี้
เนี่ยขอดูหน่อยจริงๆเราหน้าตาเหมือนแบบการ์ตูนเลยเหมือนกันนะเพื่อนดูดิ
การ์ตูนอะไร Tom and Jerry
โอ้โหกู มึงเป็นถ้ามึงทำมันจะเรียกมึงเป็นตัวอะไร
เป็นอะไร เป็นเจอรี่ได้ไหมครับ
ทำไม
ชอบ
ฮะ
ชอบอะ
ชอบแมว
ชอบหนู
อ๋อ
ชอบหนู
Jesus
ชอบหนู ชอบหนูครับแวมไพร์ Thai Red Skull ไม่มีใครห้ามใครเลย แล้วเรามาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนดูนะดูนะ ดูนะดูนะ เราเพิ่มเราต้องเขียนเพิ่มไว้นะ เห็นปะ มันไม่เห็น
มันมี
โอ้
ทำไมช่างแต่งหน้าไม่มาคอมเมนต์กันบ้าง ที่เขาที่ดูอยู่ <laughs> เขาแต่งหน้าเราแบบ perfect แล้ว แต่เรา ruin it by this มันแย่ไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันแย่ไปกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ยกูอยากเห็นอะไรบ้างนะอ๋อ เฮ้ยเพื่อนมัน ผมเหมือนกูไปทำ Pico Laser มา เฮ้ย เฮ้ยเราอันนี้ใช่ปะแคปหน้าจอแล้วบอกว่าเพิ่งไปทำเลย
ถ้าหน้าอย่างนี้ทำไงนี่
Pico มา เมื่อเพื่อนกับผมนัดกันไปทำ Pico
เมื่อเพื่อนผมนะแต่ว่าหลักฐานคืออะไร
อะ
หลักฐานคืออะไร นั่งเติมกันจ้ะเติมหน้านะ
เพื่อนกับผมไปทำ Pico Laser มาครับ
ครับ ดีเลยฮะทำแค่เฉพาะจุดฮะ
ใช่ Pico Laser ช่วยอะไรครับดัง
ครับผมเรียกว่าทำให้ผิวหน้ามันมีอะไรนะ
มึงเคยทำ
กระตุ้นคอลลาเจนใช่ไหมกระตุ้นคอลลาเจน
เออมึงเคยทำปะ เคยทำปะ
เคยครับผม
กูเคยทำเหมือนกัน
เคยทำฮะเคย
เออ แดงอยู่2 วันอะ
เออแดงอยู่
เป็นเลือดอยู่2 วันอะ
แต่มันเลือกระดับได้ เลือกเอาแบบไม่แดงเลยก็ได้ แต่ว่า
อืม
อาจจะไม่ได้แบบเห็นผลนะฮะ
มึงตลกอ่ะ อ่ะร้องเพลงกันดีกว่า แค่มีเธอ ดังมนต์สะกด
ไหนไหนขอเสียงเสียงแบบงานนั้นนะ
ฮะ นั่นไง
แค่มีเธอ
อ๋ออ๋อ3 2 1แค่มีเธอ ดังมนต์สะกดเอ้ยเราลองคิดตามดิ
เราเจ้าของเพลงอยู่ไหน
3 2 1แค่มีเธอโอ้
แค่มีเธอ ต่ำ
แค่มีเธอ
แค่ มีเธอเป็นมนต์สะกด
เธอ ดังมนต์สะกด
ไม่อาจอยู่รักเธอได้เลย
ไม่อาจหยุดรักเธอได้เลย แค่มีเธอ
แค่เพียงเธอ
เธอคือความรั
เธอคือความรักของฉัน
ก
อีกกี่ร้อยฤดูหนาวท่ามกลางหมู่ดาวส่องประกายบนฟ้า รักที่ให้เธอไม
ไม่เปลี่ยน่สลับกันไม่เคยจะจางไป เออมันได้นะ มันไม่ได้เว้ย
ไม่ได้
มันไม่ได้เว้ยขอโทษนะครับ
ขอโทษครับเล่นๆนะฮะ
เล่นนะ
ปั่นๆ
ขอโทษเจ้าของเพลงด้วยครับจริงๆเจ้าของเพลงหน้าตาดีอยู่นะ
นี่ ชื่ออะไร
อะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่อเหรอ
เออ
คุณรู้อยู่แล้วพีพีนราวิทย์ไง
อ๋
กับ
อ
คนเนี่ยกับคนเนี่ยภูวินแท็ก ภูวินแท็ก
ภูวินแทงภูวินแทง ภูวินทังศักดิ์
ไปเพื่อนไปนอนดีกว่า
จริงไป
เนาะคือถ้าผมไม่หยุดนะบอกเลยดังไปต่อเรื่อยๆแล้วตอนนี้เขาติดลมแล้ว
ติดลมนะครับผม เดี๋ยวจะพูดไม่หยุดเราต้องรีบ ไปก่อนเฮ้ยมันซูมได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเพื่อน
อืม
ขยับจมูกดิ
Nice lip
เฮ้ยมึงเอามาดิสองข้าง
มันเอาเข้าไงอะ
ฮะ
เอาเข้าไง
เอาเข้าไง
เอาเข้าไงล่ะ
ไม่ต้องก็ได้ไปไม่ต้องก็ได้มาครับผมทุกคนครับเดี๋ยวพวกผมไป นอนก่อนนะครับ Good night sleep
ควรจะ
Good sleep
good sleep good food good
เฮ้ยเอาจริงได้ผิวเราก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนดูดิ โห
ผิว
ผิวดีแหละดูดิ
ไหนดูหน่อยดิ
ดูใกล้ๆ ดูดิ โหผิวดีมากเพื่อน
อืม ผิวแดงมากครับ
บ๊ายบายครับทุกคน หนึ่งสองสาม
See ya.
See ya. Jesus, I'm so tired, bro. Oh man, wait. ปิดยังไงวะ
โอ้โห ปิดไลฟ์ไม่เป็นอ่ะ คุณนี่ไลฟ์ทุกวันยังปิดไม่เป็น